และภาพก็ตัดมาทางด้านของบรรพบุรุษของกลุ่มนิกายชวนอี ซึ่งในตอนนี้บรรพบุรุษของเขาเองทำการสละชีวิตตนเอง เป็นต้นไม้จิตวิญญาณต้นไม้หนึ่งนะครับเพื่อส่งมอบพลังบางส่วนให้กับเหล่าสาวกของเขา เสริมความแข็งแกร่งในการยึดครองอาณาจักรซูซาคุในครั้งนี้ ในตอนนั้นเองก็จะทำให้เหล่าศิษย์สาวกของนิกายชวนอีมากมายนะครับ พวกเขาก็ได้ออกมาจากที่ซ่อนของพวกเขานั้นทำการหลอมรวมกองกำลังขนาดใหญ่เพื่อทำการเข้าโจมตียึดครองดินแดนซูซาคุในตอนนี้นะครับทางด้านท้าวโซซูซาคุรุ่นที่ 14 หลังจากที่เขานั้นสามารถสัมผัสถึงสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ ในตอนนี้ก็ได้หลอมรวมกำลังจากนิกายต่างๆนะครับ เพื่อทำการเข้าโจมตีต่อสู้กับนิกายชวนที่ไปเหมือนกัน และภาพก็ตัดมาทางด้านของอาณาจักรเจ้า ซึ่งทางด้านของนายน้อยวังโจนะครับ ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้ว ในตอนที่เขานั้นกำลังมุ่งเดินทางไปที่ดินแดนระดับ4นะครับ เพื่อไปขอความช่วยเหลือในการเกิดสงครามในครั้งนี้เกิดขึ้น แต่ว่าในระหว่างทางเอง เขาก็ได้ไปเจอกับกองกำลังหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มคนที่มาจากนิกายชวนอีที่กำลังดักเข้าโจมตีพวกเขานะครับในนั้นเองก็เรียกได้แล้วว่าเสียเปรียบเป็นอย่างมากนะครับ ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้เลยแม้แต่น้อย ก็เกือบที่จะถูกจัดการฆ่าตายทิ้งไปแล้ว แต่ว่าในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้ปรากฏตัวมาพอดีนะครับ จึงทำให้ทางด้านท้าวโสจากนิกายชวนยีที่ได้มาเจอกับเพกแล้ว ความแข็งแกร่งก็เรียกได้เลยว่ายากที่พวกเขานั้นจะสามารถรับมือได้ ทางเดียวที่จะมีชีวิตรอด ก็คือต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่เท่านั้นนะครับสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ไม่สามารถหนีได้นะครับ ก็ได้ถูกกระบี่บินของเอกทำการแทงทะลุเข้าไปที่ร่างกายของพวกเขา ก็ได้ตายกันไปหมดแล้วในตอนนี้นะครับ ส่วนทางด้านของกลุ่มนายน้อยวังโตที่ได้มาเจอกับเพกแล้ว เขานั้นก็ดูเหมือนว่าจะสามารถรับรู้ถึงตัวตนของเพกนะครับ ซึ่งพระเอกก็จะเป็นรูปปั้นที่ตั้งอยู่ที่นิกายของเขา เป็นบรรพบุรุษที่ได้หายสาบสูญไปนานแสนนาน ในตอนนี้ก็คงจะต้องกลับมาปกป้องอาณาจักรเจ้าของพวกเขาแล้วเหมือนกันนะครับ โดยตัวเขาก็ยังไม่สามารถจดจำพระเอกได้นะครับ จนในตอนนี้พระเอกก็ได้ส่งพลังบางอย่างเข้าไปในหัวของเขา เพื่อปรับแต่งพลังในร่างกายของนายน้อยวังโจ ให้ขึ้นไปสู่ในระดับวิญญาณแรกกำเนิดนะครับ เขาจะสามารถจดจำต้นกำเนิดของตัวเองได้ ในตอนนี้ก็สามารถรับรู้ได้หมดแล้วนะครับ ว่าตัวเขาเองเป็นคนที่มาจากตระกูลหวัง ส่วนพระเอกก็จะเป็นสหายของเขานะครับ ก็รุ่นราวคราวเดียวกันในอดีตนะครับ แต่ตัวเขาในตอนนี้ก็ได้กลับชาติมาเกิดใหม่นะครับด้านของพระเอกเองก็ได้ถามกับนายน้อยวังโจไป ว่าเกิดอะไรขึ้นกับซูซาคุในตอนนี้ทำไมถึงมีสงครามใหญ่เกิดขึ้น ก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับพระเอกได้รับรู้ ว่าก่อนหน้านี้มีการก่อสงครามระหว่างกลุ่มของนิกายชวนอีและก็กลุ่มของซูซาคุนะครับทั้งสองก็ได้ทำการยกกองกำลังกันในการเข้าโจมตีต่อสู้กัน เพื่อที่จะได้กล้ายึดครองดินแดนซูซาคุแห่งนี้นะครับแต่เพื่อที่จะจบสงครามโดยเร็วที่สุด ทั้งสองฝ่ายก็ได้ทำการเข้าโจมตีปะทะพลังกันเอง โดยเฉพาะบรรพบุรุษของนิกายชวนอีและก็บรรพบุรุษของซูซาคุนะครับ แต่สุดท้ายแล้วการต่อสู้ของพวกเขาทั้งสองก็ไม่ได้ผลสรุปอะไร ทั้งสองก็ได้รับบาดเจ็บไปทั้งคู่และก็ได้เสมอกันไปนะครับเพื่อที่จะยุติสงครามในครั้งนี้ทางด้านของกลุ่มนิกายชวนอีได้ยื่นข้อเสนอให้กับบรรพบุรุษของซูซาคุว่ายอมยกมอบดินแดนระดับ3ให้กับพวกเขาไปพวกเขาก็จะไม่ทำการก่อสงครามอีกนะครับจึงให้ทางด้านของบรรพบุรุษซูซาคุนั้นก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใดเป็นผลที่ทำให้พวกเขาในตอนนี้ก็เลยถูกกลุ่มนิกายชวนอีทำการเข้าโจมตีดินแดนระดับ3ดินแดนไหนไม่ยอมจำนนต่อพวกเขาพวกเขาก็จะจัดการฆ่าทุกคนให้หมดไปนะครับเป็นผลที่ทำให้พวกเขาถึงแม้ว่าจะพยายามขอความช่วยเหลือจากดินแดนระดับ4ก็ตามนะครับแต่ว่าพวกนั้นก็ได้เมินเฉยให้ความช่วยเหลือพวกเขาเลยแม้แต่น้อยเป็นผลที่ทำให้ตัวเขาเองก็เลยตกอยู่ในตะกำลำบากแบบนี้นะครับบางคนก็ได้ถูกจับเป็นทาสบางคนก็ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปเป็นสัตว์ประหลาดนะครับทางด้านของนายน้อยวังโจก็พยายามที่จะขอร้องให้พระเอกนั้นช่วยเหลือพวกเขาด้วยพอพระเอกก็เปรียบเสมือนคนที่มาจากอาณาจักรเจ้าเหมือนกันบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งอาณาจักรเจ้าของพวกเขาในอดีตจนเจริญรุ่งเรืองมาถึงวันนี้นะครับก็เลยอยากที่จะให้พระเอกนั้นยอมยุติสงครามในครั้งนี้ด้วยและภาพก็ตัดมาทางด้านของกลุ่มรถม้ากลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งตัวเขาเองก็จะเป็นศิษย์สาวกจากตระกูลวังอยู่แล้วในตอนนี้ก็ถูกไล่ล่าจากกลุ่มนิกายชวนอี้นะครับสิ่งเดียวที่พวกเขาคิดว่าจะรอดก็คือต้องมุ่งเดินทางไปที่บ้านพักของตระกูลวังบ้านพักของบรรพบุรุษนั่นเองนะครับอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างช่วยปกป้องปกปักรักษาพวกเขาก็เป็นได้แต่พอพวกเขามุ่งเดินทางมาถึงเท่านั้นแหละครับผมมันก็ยังมีเหล่าสาวกจากนิกายชวนอีมุ่งเดินทางมาถึงพวกเขาแล้วเหมือนกันในตอนนี้ก็ไม่รอช้าในการเข้าโจมตีทั้ง3ไปนะครับพวกเขาก็ไม่คิดที่จะให้ใครมีชีวิตรอดออกไปจากดินแดนแห่งนี้แต่ก็เหมือนว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับผมมีป้ายบรรพบุรุษของตระกูลหวังได้ปลดปล่อยพลังออกมาทำการเข้าโจมตีสาวกของนิกายชวนอีพวกนั้นไปนะครับและภาพก็ตัดมาทางด้านนิกายหลักๆของอาณาจักรเจ้าแห่งนี้หรือว่านิกายชวนเต้านั่นเองนะครับในตอนนี้เองก็ดูเหมือนว่าจะมีเหล่ากลุ่มสาวกของนิกายชวนอีมากมายได้ทำการปิดล้อมนิกายแห่งนี้เอาไว้เพื่อที่พวกเขานั้นจะได้ยึดครองนั่นเองนะครับโดยท่านโสจากนิกายชวนอีก็พยายามยื่นข้อเสนอให้กับกลุ่มอาณาจักรเจ้าไปถ้าเกิดว่าพวกเจ้ายอมจำนนต่อพวกเราแล้วล่ะก็พวกเจ้าจะมีชีวิตรอดต่อไปและถ้าเกิดว่าพวกเจ้าคิดที่จะต่อต้านพวกเจ้าทุกคนจะต้องตายสถานเดียวแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นก็ตามทุกคนก็ยังมีความยอมจงรักภักดีต่ออาณาจักรเจ้าถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะต้องตายก็จะไม่คิดยอมจำนนต่อใครหน้าไหนอยู่แล้วในตอนนี้เองทุกคนก็ได้ตัดสินใจในการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับแต่ก็เหมือนว่าทางด้านของกลุ่มนิกายชวนอีพวกเขาก็เลยไม่สนใจอีกต่อไปถ้าเกิดว่าพวกเจ้านั้นไม่อยากมีชีวิตต่อไป งั้นพวกเราจะส่งให้พวกเจ้านั้นตายทั้งหมดเลย แต่ว่าในตอนนั้นเองนะครับรูปปั้นที่พระเอกได้แกะสลักไว้ เพื่อปกป้องนิกายแห่งนี้นะครับ มันก็ได้แสดงอิทธิฤทธิ์ขึ้นมาอีกครั้งนะครับได้ทำการปลดปล่อยพลังมังกรมากมายในการเข้าโจมตีต่อสู้กับกลุ่มนิกายชวนที่ไปนะครับแต่ในเนื้อที่ในด้านความแข็งแกร่งของทัพโสจานิกายชวนที่ที่ส่งมาอยู่ในระดับขั้นแปลงวิญญาณเลยทีเดียวนะครับเป็นวันที่ทำให้ตัวเขาเองก็เลยไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใดสามารถป้องกันการโจมตีทุกการโจมตีได้หมดนะครับแถมก็ยังได้พูดโม้อีกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นตัวจริงมาเองตัวข้าก็ไม่กลัวความแข็งแกร่งเพียงแค่ระดับแปลงวิญญาณขั้นต้นนั้นข้าสามารถที่จะรับมือได้อยู่แล้วแต่ก็เหมือนว่าในตอนนั้นเองนะครับพระเอกก็ได้ปรากฏตัวมาจริงๆนะครับเพียงแค่พระเอกปรากฏตัวมาเท่านั้นทางด้านของทั้งโซจานิกาชวนอีตัวเขาสามารถสัมผัสได้เลยนะครับถึงแม้ว่าในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกจะไม่ได้ต่างอะไรกับเขามากแต่ตัวเขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงการบ่มเพาะพลังของพระเอกเลยในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้พูดบอกกับทั้งโซจานิกาชวนอีไปว่ารูปปั้นแกะสลักของข้าใช้เวลานานกว่าที่จะแกะได้ตัวเจ้าคืนกลับมาให้ข้าได้ไหมซึ่งตัวเขาเองก็ยอมที่จะคืนให้กับพระเอกไปนะครับแต่ว่าเป็นกับดักที่ซ่อนเอาไว้เพื่อจัดการกับพระเอกก่อนที่รูปปั้นจะได้ระเบิดตุ้มไปนะครับแต่ว่าการโจมตีนี้ไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้พระเอกสามารถหยุดการโจมตีได้แบบง่ายๆเลยนะครับแม้แต่กระทั่งตัวเขาเองก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันการโจมตีของระดับแปลงวิญญาณของเขาที่แข็งแกร่งขนาดนี้แต่ถูกป้องกันไว้แบบง่ายๆนะครับตัวเขารับรู้ถึงความสามารถของพระเอกแล้วนะครับก็พยายามที่เขาโจมตีต่อสู้กับพระเอกไปนะครับแต่สุดท้ายในด้านความสามารถของพระเอกที่เหนือกว่ามากตัวเขาเองไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้เลยนะครับก็ถูกพระเอกโจมตีสวนกลับจนได้รับบาดเจ็บไปในตอนนี้รับรู้ถึงสถานการณ์แล้วว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้จริงๆจะต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่เท่านั้นนะครับแต่ทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้ปล่อยไปอยู่แล้วการที่เจ้ามาก่อความวุ่นวายในอาณาจักรเจ้าของข้าตัวเจ้าก็คงจะต้องตายสถานเดียวเท่านั้นในตอนเองพระเอกปลดปล่อยแรงกดดันออกมาทำการกดร่างกายของทัมโซจากอาณาจักรชวนอีผู้นี้เอาไว้นะครับจนตัวเขาก็ถึงกับต้องขู่พระเอกเลยถ้าเกิดว่าเจ้ากล้าที่จะจัดการข้าแสดงว่าพวกเจ้าผิดคำมั่นสัญญาในการยกมอบดินแดนระดับ3ให้แก่พวกเราในตอนนั้นเองเจ้าจะต้องถูกจัดการเล่นงานแน่ๆแต่ทว่าพระเอกไม่ได้สนใจแต่อย่างใดนะครับทำการเข้าโจมตีจัดการทัมโซผู้นี้ไปนะครับซึ่งทางด้านของกลุ่มของทัมโซจากอาณาจักรเจ้าพวกเขาก็ได้กล่าวขอบคุณพระเอกที่ยอมช่วยเหลือพวกเขาในครั้งนี้ถือได้เลยว่าพระเอกเป็นบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งอาณาจักรเจ้าของพวกเขาที่มีอยู่ในบันทึกในตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าพระเอกจะไม่ยอมรับนับถือในสิ่งนี้ก็ตามนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็คือบ้านเกิดของเขาเป็นที่พักอาศัยของพ่อและแม่ของเขาเขาจำเป็นที่จะต้องปกป้องมันอยู่ดีนะครับในตอนนั้นเองพระเอกก็นำเอารูปปั้นแกะสลักของเขาทำการปกปักรักษาดินแดนอาณาจักรเจ้าเอาไว้ ก่อนที่จะสอนให้เทคนิคต่างๆนะครับให้แก่ผู้คนที่อยู่ในอาณาจักรเจ้าแห่งนี้ที่จะสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองได้ในตอนที่เขานั้นไม่อยู่จะไม่มีใครสามารถรังแกพวกเขาได้เหมือนกันนะครับก่อนที่พระเอกจะได้มุ่งเดินทางกลับไปที่บ้านบรรพบุรุษของตระกูลหวังเลยครับกราบไหว้พ่อแม่บรรพบุรุษของเขาและก็ได้พูดบอกกับนายน้อยหวังโจไปว่าต่อจากนี้ไปจะเป็นสิ่งที่เจ้านั้นควรจะทำก็คือปกป้องคนที่อยู่ในตระกูลหวังไมาให้ถูกรังแกอีกต่อไปนะครับโดยนายน้อยหวังโจก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใดนะครับตัวเขาก็เป็นคนที่มาจากตระกูลหวังอยู่แล้วแต่ในตอนนี้คงจะต้องปกปักรักษาลูกหลานรุ่นๆต่อไปนะครับในตอนเอกพระเอกก็ได้มุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่นี้เหมือนกันโดยสถานที่ที่พระเอกมามันก็จะเป็นนิกายวิญญาณนะครับผมซึ่งในตอนนี้นิกายวิญญาณก็ดูเหมือนว่าจะถูกโจมตีเละเทะไปมากพอสมควรนะครับแต่พอพระเอกมาถึงก็มีเสียงบรรพบุรุษจากนิกายวิญญาณแห่งนี้เรียกให้พระเอกนั้นไปพบเหมือนกันนะครับซึ่งใน EP นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP ที่ล่าสุดแล้วนะครับคนกำลังสนุกกันเลยทีเดียวนะฮะเรื่องนี้นะครับ EP หน้าคลิปหน้าตอนหน้าก็คงจะต้องรับชมกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ